เราต้องจับตาอะไรกันบ้างคะ แล้วถ้าเกิดเราพูดถึงทีมกัมพูชา อาจารย์คิดว่าเขาจะวางเกมมาในรูปแบบไหนคะในการเจรจา
ตอนนี้เนี่ยแลดูเหมือนกับทางฝั่งไทยเนี่ยตั้งรับกัมพูชาอย่างเดียวนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลข่าวสารที่ออกมาจากรัฐบาลเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าเราจะไปเจรจาโดยที่อุบนะฮะ ไม้ตายไว้ก่อนถ้าเราตั้งรับอย่างเดียวว่ากัมพูชาจะพูดอะไรเนี่ยเราควรชิงความได้เปรียบโดยการแถลงในที่ประชุมไปเลยนะครับว่าหนึ่งกลไกการระงับข้อพิพาทโดยใช้ศาลเนี่ยไม่เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายเราไม่รับอำนาจศาลโลกอยู่แล้วจากอดีตที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า จนกระทั่งคดีตีความปราสาทพระวิหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ก็เป็นหลักฐานพิสูจน์ชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ว่ากลไกการระงับข้อพิพาท ในทางศาลเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อสันติสุขของทั้งสองประเทศดังนั้นเราจึงเน้นย้ำ นะฮะ พฤติกรรมที่ผ่านมาของพวกเราในอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยกตัวอย่างพฤติกรรมของ กัมพูชากับเวียดนามว่าท่านก็ใช้ bilateral กับเวียดนามไม่ใช่หรือนั่นก็เป็นผลสำเร็จด้วยดีเสมอมาหรือแม้แต่กัมพูชากับลาวไทยจึงขอให้กัมพูชา ใช้ bilateral หรือการเจรจาทวิภาคีซึ่ง ทั้งคู่ก็มีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการตกลงปักปันเขตแดนและตกลงปักหลักเขตแดน